ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ พบกับผม ดรีม Dream channel นะครับ ก็วันนี้เราจะมา ฉลองผู้ติดตามนะครับ ห้าร้อย ผู้ติดตามนะครับ หรือว่า ห้าร้อย subscribe นะครับ ก็ วันนี้นะครับผมก็แต่งชุดใหม่นะครับ เป็นแต่ยังคงเป็นสตีฟเหมือนเดิมนะครับ ผมได้ทำการแต่งตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับ ตกนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาฉลองผู้ติดตาม ห้าร้อย ผู้ติดตามนะครับ หรือว่าฉลอง ห้าร้อย ห้าร้อย subscribe นะครับ ใน YouTube นะครับ ในช่องของผมนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผมมาตลอดนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ ผมไม่เหมือนเดิมนะครับ ผมได้ทำการแต่งตัวใหม่นะครับ แต่ยังคงเป็นสตีฟเหมือนเดิมนะครับ ยังคงเป็นตัวละครสตีฟเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าผมได้ทำการแต่งตัวใหม่นะครับ ให้ดู ดีขึ้น ดูหล่อขึ้น ดูเท่ขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็ นี่ครับจะเป็นการแต่งตัวการแต่งตัวในตัวละคร Minecraft ของผมนะครับ นี่ครับ แต่วันนี้เราจะมาเราเราจะไม่ได้มาพูดถึงตัวละคร หรือว่าการแต่งตัวใหม่นะครับ วันนี้เราจะมา เซอร์ไพรส์นะครับสำหรับ ฉลองผู้ติดตาม ห้าร้อย ผู้ติดตามนะครับ หรือว่าฉลองฉลอง subscribe ห้าร้อย ห้าร้อย sub นะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่อัปโหลดครับ แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ ก็ ถ้าคลิป ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดมีข้อผิดพลาด หรือมีคำพูดที่ไม่สุภาพ ผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ดูเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ก็ไปดูเลยครับ ก็ตอนนี้บ้านผมฝนตกแล้วนะครับ ก็จะได้ยินเสียงฝนตกนะครับ หรือว่าไม่ได้ยินนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้มีพายุเข้านะครับ ไม่รู้เป็นพาพายุอะไรนะครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ นะครับ นี่จะเป็นที่เซอร์ไพรส์ของผมนะครับ เดี๋ยวคันโยครับ เย้ขอบคุณครับสำหรับผู้ติดตามห้าร้อยคนนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ติดตามห้าร้อย subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ติดตามผมมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ผู้ติดตาม หนึ่งคน จนถึงห้าร้อย subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับ ผู้ห้าร้อยคนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณสำหรับ ติดตามติดตามผม ติดตามช่องผมมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่ผู้ติดตามผมยังหนึ่งคน แล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้นะครับ จนถึงห้าร้อยผู้ติดตามนะครับ หรือว่าห้าร้อย subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ อ่านะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ผมได้ทำการ สร้างนะครับ สร้างเป็นตัวอักษรนะครับ ห้าร้อยนะครับ แล้วก็ Subscribe นะครับ หรือว่า หรือว่าห้าร้อย Subscribe นะหรือว่าห้าร้อย Subscribe นั่นเองนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ผมแค่จะมาขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามผมมาโดยตลอด จนถึงห้าร้อย Subscribe นะครับ หรือว่าห้าร้อยผู้ติดตามนะครับ แค่จะมาฉลองนะครับ อ่านะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคน วันนี้นะครับ ก็ นี่ก็จะเป็นนะครับ เป็นหินอย่างดีนะครับ หินนะครับ ผมสร้างด้วยหินนะครับ เป็นฐานรอง ยาวไปนะครับ นี่ครับ ผมสร้างเองนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะครับ ตกแต่งนะครับ นี่ก็เป็นตัวอักษรนะครับ เป็นแสงไฟนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อมันจะได้ดูสวยขึ้นนะครับ ในตอนมืดนะครับ จะได้สว่างได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นดอกไม้สีชมพูและดอกกุหลาบนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ข้างหลังก็จะเป็นที่จุดพลุนะครับ ที่จุดพลุนะครับ นี่ครับ ที่จุดพลุเมื่อกี้นะครับ ที่จุดพลุออกไปนะครับ นี่ก็จะเป็นที่จุดพลุของผมนะครับ ที่ผมทำเองนะครับ เป็นวงจรที่สามารถยิงพลุได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
Nope.
นี่ครับ ถ้าดูตอนกลางคืนก็สวยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าดูตอนกลางคืนสวยมากเลยนะครับ นี่ครับ ผมว่าผม ตอนแรกผม ผมก็จะอัดตอน ผมจะอัดคลิปนี้นะครับ ตอน ตอน ตอนในเกม Minecraft มืดแล้วนะครับ ผมจะอัด ผมจะอัดคลิปตอนเกม Minecraft มืดนะครับ ตอนแรกผมก็จะอัดคลิปฉลองผู้ติดตามนะครับ ในตอนมืดนะครับ ตอนมืดของเกม Minecraft นะครับ แต่ว่าผมลืมนะครับ ผมก็เลยมาอัดในตอนเช้านะครับ อัดในตอนเช้าในเกม Minecraft นะครับ ผมว่าจะอัดในตอนมืดนะครับ จะได้ดูสวยกว่านะครับ แต่ผมก็ลืมนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ผม ผมว่าผมจะอัดตอน จะอัดคลิปตอนที่ Minecraft มีตอนที่ Minecraft มืดอยู่นะครับ ตอนในตอน Minecraft ตอนกลางคืนนะครับ ผมจะอัดคลิปวิดีโอตอนที่ Minecraft เป็นตอนกลางคืนนะครับ แต่ผมลืมนะครับ ผมไปอัดตอนที่ Minecraft ยังเป็นตอนเช้านะครับ ถ้าทำถ้าฉลองตอนกลางคืนเนี่ย มันจะดูสวยกว่านะครับ มันจะสวยมากๆนะครับ มีแสงไฟ ห้าร้อย Subscribe นะครับ ตอนนี้ก็บ้านผมบ้านของผมฝนตกแล้วนะครับ ถ้าเสียงดังรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพุ่มไม้นะครับ เป็นกำแพงสูงอย่างดีนะครับ วางไปตรงนู้นเลยนะครับ อันนี้ครับ นี่ก็จะเป็นแสงไฟอย่างสวยงามนะครับ อ่า นี่ครับ สวยมากนะครับ สวยมากเลยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมแค่มา ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ผมติดตามผมมาจนถึง ห้าร้อย ผู้ติดตาม หรือว่า ห้าร้อย ซับสไครบ์ นะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ คลิปนี้จะเป็นการ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่เป็นการฉลอง ห้าร้อย ผู้ติดตามเท่านั้นเองนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่อัปโหลดครับ แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ ก็ถ้า ถ้าคลิปวิดีโอ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาด หรือมีคำพูดที่ไม่สุภาพ ผมต้อง ผมต้องขอ ผมต้อง ขอกราบ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดหรือมีคำพูดที่ไม่สุภาพ ผมต้องขออภัยด้วย นะครับ รับชมคลิปนี้ด้วยความบันเทิงนะครับ ดูคลิปนี้เพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ก็ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามได้นะครับที่ ดรีม Dream Channel นะครับ คลิปหน้าอาจจะเป็นเกม Shadow Fight สอง นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเกม Minecraft นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น อย่าลืมติดตามดูนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ ดรีม Dream Channel ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ